ที่สนามบาสเกตบอลอุดรมาสเตอร์เทคค่ะ นายเจนเจตเจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คน โดยมีนายธนพลกองทรัพย์ไพศาลประธานหอการค้าจังหวัด กล่าวต้อนรับ มีดรธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี นายกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรประธานโครงการและนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมงานค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทย มีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุขอีกทั้งนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะด้านกีฬาบาสเกตบอลให้กับนักเรียน และผลักดันสร้างอนาคตนักกีฬาอาชีพ ควบคู่กับการเรียน ในชื่อการแข่งขัน 3x3 UTCC Championship 2023 ชิงเงินรางวัลรวมกว่าล้านบาท จัดการแข่งขันทั่วประเทศค่ะ แบ่งออกเป็นรอบภูมิภาค 18 กลุ่มจังหวัด 3 รุ่นอายุ ทั้งชายและหญิง ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2566 เพื่อเฟ้นหาทีมแชมป์ของทุกประเภทในกลุ่มจังหวัด โดยสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย มีเป้าหมายในการส่งเสริมให้ทุกหน่วยงาน จัดการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คน เพื่อเพิ่มคะแนนฟีบ้า 3x3 Ranking ในนามประเทศไทย เพื่อสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก กีฬาเวิลด์คัพและได้ในปัจจุบันในรุ่น 18 ปีชาย ประเทศไทยมีอยู่ในลำดับที่ 3 ซึ่งคาดว่าการแข่งขัน 3x3 UTCC Championship 2023 จะทำให้ประเทศไทยมีแต้มเพิ่มขึ้นค่ะ รุ่นละ 40,000 ถึง 50,000 คะแนน